ค่ะบทเรียนบทนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง verb with preposition หรือที่เรียกว่าบุพบทนะคะ แต่เราจะใช้คำว่า prepositions ในที่นี้นะคะก่อนอื่นเนี่ย เรามาดูซิว่ามี prepositions อะไรมั่ง อย่างเช่น at, in, of, on, into, through, with, out of, for, around อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ อาจจะต้องจำหน่อยนะคะ เรามาดูหลักการนิดนึงว่า preposition พวกนี้มีความหมายแบบกว้างๆว่ายังไงนะคะ ฉบับย่อ at เราจะใช้กับ place แล้วก็ที่เป็น movement นะคะ in มีความหมายว่า inside, opposite, out หรือ out of นะคะ off kind of like stop the action นะคะ หยุดการกระทำ on มีความหมายถึงการ continue, start doing something หรือ on ที่เป็นพื้นผิวนะคะ For ใช้กับ purpose can be someone อาจจะเป็นคนก็ได้หรือเป็นสิ่งของก็ได้ something round, around เป็น circle เป็น cycle through แปลว่าผ่านตลอดอย่างลูกศรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของ verb ที่ตามด้วย preposition กันค่ะ อย่างเช่น look at I look at the window เห็นไหมคะ ดูอะไรก็ตามที look at the book fell in นะคะ ตก อันนี้แปลว่าตกนะคะ ตกอยู่ในอย่าง fell in the river, fell in the pond อย่างเงี้ยในสระใช่ไหมคะ ในแม่น้ำ fell off ก็จะเป็นตกอย่างเช่น ตกจากหลังม้า ตกจากกระไดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ sit on นั่งอยู่บนพื้นผิวข้างบน อย่างเช่น sit on the chair go off อย่างเช่น the train goes off at this station ก็คือหยุดนะคะ หรือ the bus go off the bus goes off นะคะ แปลว่าหยุด หรือ get off ก็ได้ค่ะ Talk about พูดถึงเรื่องต่างๆ I talk about my life. Look for แปลว่าค้นหา I look for you, I look for something. Look after แปลว่าดูแลนะคะ Can be something, someone. Smile at, smile at me แปลว่ายิ้ม ส่งยิ้มมาให้ฉัน Believe in เชื่อในเรื่องอะไร Walk through the park อย่างเงี้ยเดินนะคะ เดินแบบเดิน ผ่านสวนก็คือเดินเข้าไปข้างในจากในสวนแล้วก็ออกมา อันนี้เราก็อาจจะต้องจำว่า preposition ใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเป็นประโยคกันค่ะ ข้อ 1 Look at my picture. Do you like it? Look at เห็นไหมคะดูที่รูปซิชอบไหม ดูรูปฉันแล้วเธอชอบไหม ข้อ 2 Please sit on this chair. นั่งขอนั่งตรงนี้นะ นั่งเก้าอี้ตัวนี้นะ It's comfortable. มันน่าจะสบายนะ I fell into the river the other day คือตกลงไปในแม่น้ำใช่ไหมคะ In or into อันนี้คือให้ความหมายว่าเข้าไปในคอนเทนเนอร์ในแม่น้ำตรงนั้นเลยนะคะ My father got off the train this morning ก็คือพ่อของฉันเนี่ยลงจากรถไฟเช้านี้ We are driving around the town right now. ขณะนี้เรากำลังขับรถวนไปรอบเมือง คือขับรถรอบเมืองนั่นเอง ข้อ 6 Have you seen my daughter? I have been looking for her. คุณเห็นลูกฉันไหม ลูกสาวฉันไหม ฉันกำลังตามหาอยู่ใช่ไหมคะ คือตามหามาตั้งแต่อดีต ปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตก็ยังจะตามหาอยู่ เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างของ verb plus preposition บุพบทนะคะ เรามาดูสรุปกันนิดนึงง่ายๆ คือปกติเนี่ยจะตามด้วย object ซึ่งไม่ว่าจะเป็น nouns หรือ pronouns ที่เรียกว่าสรรพนามนะคะ แล้วก็จะมี objects คือตามด้วย object ก็คือกรรมนั่นเอง ถ้าไม่มีอาจเป็น phrasal verbs นะคะ ก็จะเป็น phrasal verbs อย่างเช่น watch out ระวัง look out ระวัง look at this ไม่ใช่ phrasal verb นะคะ เพราะว่า this เป็น object ที่เป็น pronouns เอาละค่ะ บทเรียนบทนี้เนี่ยเราจะเน้นที่ verb กับ preposition นะคะ เดี๋ยวบทเรียนบทอื่นเนี่ย phrasal verbs เราค่อยมาดูในรายละเอียดกัน แต่ก่อนที่เราจะจบเนี่ยเรามาดูกันอีกทีนึงถึงตัวอย่างอีกนิดนึงค่ะ We talked about serious problems yesterday เห็นไหมคะ talked about เรื่องอะไร เรื่องปัญหาที่สำคัญเมื่อวานนี้ I like traveling by plane. ชอบเดินทางโดยเครื่องบิน by plane. Please clean up the table. กรุณาขอให้ช่วยเช็ดโต๊ะหน่อยนะคะ หมายถึงโต๊ะตัวนี้ The table เราจะรู้ว่าโต๊ะตัวไหน Clean up. I send you your report back. เดี๋ยวจะเอารายงานกลับคืนให้นะ I sent your report back เห็นไหมคะ Send back เอา ส่งไปให้หรือเอาคืนให้ She looks after my child นะคะ ข้อ 7 look after แปลว่าดูแลนะคะ ก็คือเธอดูแลลูกของฉัน I do my homework on the table เห็นไหมคะ on the surface ก็คือทำการบ้านที่โต๊ะ เราจะไม่พูดบนโต๊ะใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้หมายถึง surface พื้นผิวที่หมายถึงทำการบ้าน เอาการบ้านมาวางไว้บนโต๊ะ เป็นยังไงคะ หวังว่า verb plus preposition ในบทเรียนครั้งนี้เนี่ย ท่านผู้เรียนเนี่ยอาจจะได้อะไรบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ